วทางก่อนการแจกหน้าไลฟ์สดนะคะบางแนวทางอาจจะไม่ได้ทำการแจกหน้าไลฟ์สดเนาะจะลงให้ในกลุ่มอย่างเดียวนะคะใครที่อยากได้ใครที่อยากเข้ากลุ่มนะคะ ถูกก่อนนะถูกกันไหมคะฉันถูกค่ะถูกกินเรียบค่ะไปดูที่ไหนมาล่ะคะคุณอรไทยคุณอรไทยอนันต์เต่าไปดูที่ไหนล่ะคะไม่แหกตาดูเพจล่ะคะคุณอรไทยไม่มาแหกตาดูหน้าเพจหน้าไลฟ์ล่ะคะคุณอรไทยค่ะเขาถูกกันบานเตเลยค่ะคุณอรไทยขึ้นมาจาก ถ้ำก่อนค่ะออกมาจากป่าก่อนแล้วมาดูค่ะ3ตัวตรงค่ะไปถูกแดกได้ยังไงคะไปดูที่ไหนมาคะถึงถูกแดกอ่ะ คุณอรไทยค่ะตื่นก่อนค่ะตื่นค่ะ รบกวนคนข้างๆเรียกสติเพื่อนด้วยค่ะ อ่ะ ธูป159 บาทจัดส่งฟรีธูป159 บาทจัดส่งฟรีลูกค้าโอนแค่159ไม่มีค่าส่งไม่มีค่าส่งยินดีกับคนที่ถูก3ตัวตรง2ตัวบนด้วยนะคะ1ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยนะคะรัฐบาลไทยงวดนี้ปู่คะหนูขอรางวัลเลขท้าย3ตัวของรางวัลที่1ได้ไหมคะขอเลขท้ายขอ3ตัวท้ายของรางวัลที่1ได้ไหมคะปู่ไม่เอาแบบ 3ตัว <laughs> ท้ายของลอตเตอรี่อะไรเงี้ยขอเป็น3ตัวท้ายของรางวัลที่1ได้ไหมคะ อยากร่วมบุญด้วยเดี๋ยวหนึ่งลงบัญชีให้สวัสดีหนำเตยค่ะสวัสดีหนำเตยสุดที่รักด้วยนะคะใครอยากได้ธูป159 บาทจัดส่งฟรีนะคะ ต่อนะหนึ่งบอกแล้วค่ะขอพรที่ไหนขอพรที่ไหนไม่เฮงขอพรที่ไหนไม่ปังขอพรที่ไหนไม่มานขอพรปู่หนึ่ง ไม่เคยถูกหวยหนึ่งพูดไปแล้วเมื่อเย็นนี้ว่าไม่เคยถูกหวยไม่เคยเฮงไม่เคยปังขอพรปู่เลยค่ะเดี๋ยววันนี้ปู่พาถูกแน่นอน ใครอยากบูชาปู่เหรียญปู่รุ่นรวยมหารวยรุ่นโคตรรวย299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ รุ่นนี้นะคะเป็นเหรียญปู่อนันตนาคราชนะคะสวัสดีครับแม่ปังมากครับขอบคุณมากๆเลยครับหนำเตย เหรียญปู่นะคะทำพิธีปลุกเสกลูกค้าขารุ่นนี้เป็นรุ่นที่โคตรปังลูกค้าหนึ่งมีบูชาแทบทุกคน ใครอยากบูชาเหรียญปู่นะคะรุ่นรวยมหารวยนะคะรุ่นโคตรรวยนะ299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ เลขธูปจุดแล้วค่ะลงให้ในกลุ่มก่อนหน้าไลฟ์ยังไม่แจกรอจนกว่าในกลุ่มจะลงเสร็จนะคะถึงจะแจกหน้าไลฟ์สดลูกค้าต้องรอนะคะเพราะว่าคนที่อยู่ในกลุ่มสำคัญกับหนึ่งที่สุดนะคะหนึ่งขออนุญาตลงให้เขาก่อนนะคะ อ่ะใครอยากร่วมบุญเดี๋ยวรอก่อนนะคะเดี๋ยวหนึ่งโพสเลขบัญชีให้ร่วมบุญกันนะคะจะได้แบบทำบุญทำมากทำน้อยทำตามกำลังค่ะลูกค้าบุญก็เหมือนกันกับเงินค่ะถ้าเราไม่สะสมไม่เก็บออมเราก็จะไม่มีกับเขานะคะใครอยากได้เหรียญปู่รุ่นรวยมหารวย299 บาทจะส่งฟรีและแถมธูปให้เหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์ รุ่นนี้ค่ะลูกค้าใครอยากร่วมสร้างองค์ปู่ถูกหวยวันนี้เฮงปังวันนี้อยากร่วมสร้างองค์ปู่บูชารุ่นนี้ค่ะรุ่นมหาโภคทรัพย์199 บาทจัดส่งฟรี ลูกค้าบูชาแล้วนะคะ1ลูกค้าได้ร่วมสร้างองค์ปู่2ลูกค้าได้เหรียญปู่ไปบูชา3ลูกค้าได้เข้ากลุ่มหวย ลูกค้าได้เข้ากลุ่มหวยได้เข้ากลุ่มแนวทางได้แนวทางก่อนใครได้แนวทางก่อนหน้าไลฟ์สดนะคะใครอยากบูชาเหรียญปู่รุ่น มหาโภคทรัพย์199 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้199 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ใครอยากได้พิมพ์ CF 199 ถ้าถูกรัฐบาลแม่งนี้ฉบับได้เลยค่ะได้เลยค่ะรัฐบาลไทยงวดนี้ต้องปัง หนึ่งไปจุดธูปปู่มาแล้วหนึ่งเห็นเลขธูปแล้วหนึ่งรู้สึกแบบว่า เอานะปู่ <laughs> หนึ่งรู้สึกอย่างนี้เลย เอานะคะโอเคค่ะเอาอย่างนี้เลยนะคะปู่อย่างนี้เลยหนึ่งเห็นเลขธูปปู่แล้วหน้าหนึ่งเป็นแบบนั้นเลยอะหนึ่งแบบ ได้ค่ะปู่ <laughs> ได้แค่น้อมรับเลย นะคะวันนี้หนึ่งเปิดแค่3อย่างนะเพราะว่าเดี๋ยวหนึ่งจะพอดีที่บ้านมีงานนะคะที่บ้านมีงานหนึ่งก็เลย จะรีบปิดไลฟ์มาแป๊บเดียวนะคะจะให้แนวทางเสร็จแล้วก็จะวาบไปเลยนะคะ ลูกค้าขา วนนะใครอยากเข้ากลุ่ม ธูปนะคะธูป159 บาทจัดส่งฟรีเหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์เน้นในด้านโชคลาภและการเงินใครไม่เคยถูกหวยอยากได้ในด้านของโชคลาภอยาก ติดขัดเรื่องการเงินอยากให้การเงินราบรื่นเหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์นะคะขอพรที่ไหนไม่เฮงขอพรที่ไหนไม่ปังขอพรที่ไหนไม่สำเร็จเปิดใจขอพรกับปู่หนึ่งปู่อนันตนาคราชนะคะหนึ่งมั่นใจเลยค่ะว่าปู่เมตตาประทานโชคลาภประทานพรให้แน่นอนเพราะไม่งั้นคนไม่หลั่งไหลกันมาเยอะขนาดนี้และหนึ่งมั่นใจวันนี้หวยลาวแตกพรุ่งนี้คนมาเยอะแน่นอนค่ะใครอยากบูชาเหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์199 บาทจัดส่งฟรีเงิน199 บาทที่ลูกค้าบูชามาหนึ่งจะนำไปจัดสร้างองค์ปู่2นะคะ1ลูกค้าได้เข้ากลุ่มแนวทางได้แนวทางก่อนใคร3ค่ะลูกค้าจะได้เหรียญปู่ไปบูชาไปเป็นที่พึ่งทางใจไปขอพรนะคะให้ปู่ไปอยู่ใกล้ๆไปประทานโชคลาภประทานพรให้ใกล้ๆนะคะใครอยากบูชา199 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ CF แล้วลูกค้าทักไลน์ที่1ปักหมุดร้าน1ไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าใครทักไปหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพค่ะลูกค้า CF แล้วลูกค้าทักไลน์หาร้าน1เท่านั้นนะคะลูกค้า CF แล้วลูกค้าทักไลน์หาร้าน1เท่านั้นใครอยากเข้ากลุ่มบูชาเหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์ค่ะ199 บาทจัดส่งฟรีอ่ะ พร้อมนะ ในกลุ่มเริ่มทยอยลงแล้วนะคะในกลุ่มเริ่มทยอยลงแล้วเนื่องจากว่ากลุ่มมีเยอะต้องรอนิดนึงนะคะ อยากได้ธูปบูชาธูปเลยค่ะธูป159 บาทจะส่งฟรีลูกค้าขาหนึ่งบอกแล้วลูกค้าบูชาธูป159 บาทถูก3ตัวตรงบาทเดียวลูกค้าได้เกินค่าบูชา ลูกค้าบูชาเหรียญปู่199 บาทลูกค้าถูก3ตัวตรงรอบเดียว เกินค่าบูชา หินถูกหวย299 บาทจะส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะ หินถูกหวย299 บาทจะส่งฟรีและแถมธูปให้หินถูกหวยเหมาะสำหรับคนชอบเล่นหวยชอบเล่นการพนันชอบเสี่ยงโชคชอบเสี่ยงดวง ลูกค้าขาแอดมินจะตอบหลังจากจบไลฟ์สดนะไลฟ์สดจบปุ๊บนะคะแอดมินจะไล่ตอบทันทีนะคะธูป159 บาทจะส่งฟรีร้านหนึ่งไม่มีระบบดูดไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าลูกค้า CF แล้วลูกค้าทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้น
จิตตั้งกายาวาจาอหังวันทาส่งน้อมนบนำผู้สูงทรงกาบองค์ยาเจ้าเอ๋ย สวรรค์สร้างแป้งทรงก่อเกิดเป็นองค์เทพีนางพญานาชินียาสีปฐมมาเอ๋ย ระหงบุมพชาติองค์นาชีสีบาดาลโลกปะกายผมงามตระการวังคำชะโนดเมือง